สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง B-MED Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับปอดเสี่ยงเลี่ยงโควิดมาฝากค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เมื่อเราติดเชื้อโควิดนะคะ เชื้อจะเข้าสู่ร่างกายไปในระบบทางเดินหายใจทำให้เกิดการเสียหายโดยเฉพาะบริเวณปอดค่ะ ค่ะ กลุ่มคนที่ปอดทำงานน้อยลงกว่าปกตินะคะ จะมีอยู่ 3 กลุ่มค่ะ ได้แก่ 1. ผู้สูงอายุ อวัยวะต่างๆ ในร่างกายจะเสื่อมตามกาลเวลาค่ะ 2. คนที่เคยเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอด ระบบในร่างกายจะเสื่อมลงอย่างรวดเร็วค่ะ 3. คนที่มีน้ำหนักตัวมากเสี่ยงกับการหายใจที่ยากลำบากกว่าเดิมค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ปอดทำงานน้อยลงกว่าปกติ 70% เมื่อถูกทำลายอีก 10-20% นะคะ การใช้ชีวิตประจำวันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะมีวิธีดูแลปอดให้แข็งแรงมาฝากกันค่ะ 1. ไม่สูบบุหรี่และไม่เข้าใกล้ควันบุหรี่ค่ะ 2. หมั่นออกกำลังกายและหายใจลึกๆ วันละ 10 ครั้งค่ะ 3. ทำให้ปอดอบอุ่น เวลานอนควรห่มผ้าปิดหน้าอกให้มิดชิดค่ะ 4. รับประทานผักและผลไม้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอด ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน